ดีค่ะน้ำค่ะวันนี้นะคะน้ำนะคะก็จะมาแกะพัสดุกันนั่นเองนะคะ ก็น้ำแกะไปแล้วนะคะ1วันนะคะก็เมื่อวานนะคะน้ำนะคะได้แกะพัสดุไป จากร้าน มาโมนนะคะทุกคนแล้วก็วันนี้นะคะน้ำก็ได้รับพัสดุมาอีกแล้วนะคะทุกคนก็อันนี้นะคะจากร้านลืมนะคะก็ King Packet นั่นเองนะคะก็หลังจาก Shopee นะคะแล้วก็เดี๋ยวน้ำก็จะมาแกะกันเลยนะคะอันนี้ก็เขาก็เขียนไว้ให้หมูห้านะคะโอเคนะคะเดี๋ยวน้ำมาแกะพัสดุกันโลดนะคะอันนี้ก็คือ จำไม่ได้นะคะสั่งอะไรไปเพราะ ได้แล้วค่ะทุกคนนี่โอ้น่ารัก นี่ค่ะทุกคนน่ารักมากเลยนะคะ มา จะมาแกะกันนะคะ เจ้าของร้านน่ารักมากนะคะ น่ารัก คือไม่ใช่อะไรเอามาติดเอ้ยเอามาใส่เอ้ยเอามานู่นนี่นั่นนะเนาะ เดี๋ยวน้ำจะแกะ แกะยาก มากมาก แล้วค่ะคือเล็กแบบเล็กแบบเล็กเลย ก็น้ำจะ
1 hour later.